เป็นคือศักดิ์สิทธิ์ บ่นุ่นขนคิงลูกแม่
ศิลาจารึกอักษร ทุกรังพระธาตุย้อนมาเว้ากล่าวแถลง ย่างตามห้อย
นี่ครับ
แก่งและก่อนกังขา
มีผึ้งหลวงพร้อมอยู่ยอดพระธาตุแม่นี่อันนี้พระธาตุบางพวนนะครับ อธิษฐานเด้อผู้เฮ็ดบุญแล้วก็ได้ครับแม่สุพรบุญปัดก็เห็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อย นะครับขอเอาเด้อจ้าอยากได้หยังอีหลีแม่อีหลีนะครับ
สงตังต่อทำจนเหลือเชื่อ
มื้อแลงก็สิมีวิธีการล่ำอยู่หม่องนี้แม่นะครับเดี๋ยววันนมาไลฟ์สดให้ชมนะครับไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ นะครับช่วงที่มีการ รำถวายพระธาตุบางพวนนะครับเบิงฟรีซอดแจ้งนะครับแม่มาก่อนนางหนามาซาบ่ได้เบิงสาธุจะเป็นบุญหลายอีหลี มีผึ้งหลวงอยู่ตั้งเทิงพุ่นพร้อม เบิงมันเป็นธาตุขึ้น นะครับมีอยู่เต็มวัดเบิด นะครับ แม่สุพรบุญปัดร่วมบุญ300 บาทสาธุให้แม่ได้บุญหลายๆไปอย่าค้ามาอย่าของ ค้าขายเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปหน้ามาหลังก็มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูตลอด ปีตลอดไปนะครับสวัสดีแม่ฝนพายัคฆ์ครับแม่ฉัตรฤทัยบุตรงาม ธนาคารอะไรครับแม่ณัฐพรไพศรีธนาคารไทยพาณิชย์ครับ นะครับเป็นบุญเดือนสามไหว้พระธาตุบังพวนแม่ ข่อยขนลุกแม่ข่อยขนลุกเพราะว่าข่อยบ่เคยเห็นเพิ่นข่อยก็บ่มีบุญความเพิ่น ไหว้ขอพรมาแล้วนะครับอ้าวผู้ร่วมบุญผู้เฮ็ดบุญก็ให้เพิ่น อนุโมทนาบุญ99 บาทสาธุเด้อเทวบุตรเทวดา ที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่พระธาตุบางพวน นำความสุขความเจริญมาหาผู้ที่ร่วมบุญ ทุกท่านผู้ที่อนุโมทนาบุญก็ให้เพิ่นได้บุญนำเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่เป็นโตข้างย่างบ่เป็นโตคือสร้างผู้ใดสร้างผู้นั้นสิเห็นบุญบุญนี้บ่มีผู้ใดปันแจกเพิ่นว่า บ่ได้แหกออกได้คือไม่ดอกพากลางผู้ใดเฮ็ดบุญนั้นได้ผู้ใดสร้างผู้นั้นสิมั่งสิมีเพิ่นว่าการเฮ็ดบุญคือการครับตกทุกข์ได้ยากบุญก็จังสิซอยเฮาแม่เพิ่นว่า นะครับบุญนำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาให้ครับนะครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวนนท์พร้อม นะครับอนุโมทนาบุญ200 บาท สาธุเด้อได้บุญน้ำหลายๆ คอยเป็นสะพานบุญให้แล้วเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ ว่าแม่นบุญแม่ อนุโมทนาบุญอีก100 บาท สาธุ ที่มันแคบมื้อนี้ วันนี้เวทีไม่น่าจะลงได้เต็มระบบนะครับ น่าจะลงได้ครึ่งหนึ่งนะแม่นะ เพราะว่า สาธุเด้อ ร่วมบุญแล้ว อุ้ย ยังดำ ย่างไปพุ้น ไปไหว้ธาตุ เออ เจ้าค่อยไปเลือกเอา ว่าซื้อให้ก็บ่เคยใส่หรอก บ่เคยถืกใจหรอก ไปเอาเงินไปซื้อเอา อยู่นี่ แม่เต้เต้ร่วมบุญแล้ว สาธุครับ ยายปานอนุโมทนาบุญครับ มื้อนี้มีซอครับ วันนี้มีซอแอนอรดีนะครับ มีซอพร้อม มีบอสพร้อมนะครับ ไลฟ์สดที่กลุ่มปิดพร้อมนะครับ ทักไปที่เพจ ซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ 135 บาทนี่แหละนะครับ EP ที่ 16 นะครับ แล้วก็จะไลฟ์อีกรอบหนึ่งก็วันที่ 26 นะครับ ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ มื้อนี้มีซอเบิ่งฟรีบ่แม่ หนองคาย อุดร นครพนม สกลนคร เป็นมื้อแรกแหกหมานพร้อมนะครับ แล้วก็อีแม่ก็เฮ็ดบุญนำบ่าวนนท์ก็เป็นมื้อแรกแหกหมาน มื้อหมานเงินหมานคำ มื้อก้าวหน้าก้าวหลัง มื้อก้าวกว้างก้าวไกล ก้าวไปหม่องใดก็มีแต่ความสุขความเจริญ พรุ่งนี้เป็นหมอลำของพี่ใหม่พัชรีนะครับ กรรมการเพิ่นว่านำบ่าวนนท์ถามแล้วช่วงที่แบตเบิดนะครับ มีหมอลำวงใหญ่วงเดียว แล้วก็มีซอมาด้วยนะครับ พี่น้องฝั่งลาวข้ามมาหลายหลายครับ ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับ เพิ่นมาเบิ่งซอนะครับ เพิ่นว่าใกล้สุดแล้ว เพราะว่าที่วัดหลวงพ่อพระไสย ในคิวงานบ่าวนนท์ยังบ่เห็นว่าสิมีซอครับ เพราะว่าน่าจะมีวันนี้แหละครับ ที่มีซอเนาะ เพราะว่าวันที่ 13 มีคิวของซอเนาะนะครับ อนุโมทนาบุญนำ 100 บาท ไม่มีหมด แม่อำนวยยืนทน แม่เจี๊ยบตัวอ้วน ค้างจ้ะ เอา
นนท์ อัน เดี๋ยวเราบอกกับพญานนท์
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปสิมาน้ำเจ้า วันที่ 16
โลครับ